Workout with me
ฉบับ Back and Bicep ค่ะ
หรือเรียกว่า pull day แบบเน้นความหนาค่ะ
ปูดๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเล่นกันค่ะ
มาค่ะท่าแรก
Barbell row 5 เซต 12 rep ถึง 15 rep
ในคลิปเราเล่นทั้ง grip ปกติและ reverse grip ค่ะ
ท่านี้คือเหนื่อยมาก และท่าที่2 lat pull down เป็น close grip ค่ะ 12ถึง15
5 เซต
rep เหมือนเดิมค่ะ
ปกติ
วัน pull เราจะเล่นประมาณ 30ถึง40 กิโลนะคะไต่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาต่อค่ะ seated row นะคะ reverse wide grip ค่ะ
ตัวนี้โฟกัสดีๆ ได้ทั้งความกว้างความหนา
และ row แบบ seated เหมือนเดิมนะคะ แต่เปลี่ยน grip ค่ะเป็น close grip ค่ะ หลักๆ ตอนเล่นหลังนะคะ ให้ปล่อยสุดแล้วก็ตอน squeeze ก็คือดึงค้างไว้ให้สุดนะ โฟกัสดีๆก็ต่อมาค่ะเป็น
แล้ว
straight arm pull down นะคะ
ถ้าจะให้ดีกว่าเดิม สามารถโน้มหลังลงไปอีกได้นะคะ
ในคลิปเราพยายามแล้ว
และ
ต่อมาค่ะ เป็นท่าลูกรักสุดๆ bicep curl ค่ะ
5 เซต drop ทุกเซตนะคะ
ตีเราเล่น 5-7 กิโลแล้วก็ drop ด้วย 2.5 สุดลงสุดแล้วก็
ค่ะ
squeeze
ค้างไว้
ยังอยู่ที่ bicep เหมือนเดิมค่ะ แต่รอบนี้เป็น hammer curl นะคะ 5 เซต 12-15 rep ไม่มี drop ค่ะ
โฟกัสดีๆนะคะ ท่านี้มันโดน triceps ได้ด้วยนะ
และนี่ก็เป็นผลงานของเราวันนี้นะคะ แบบปูดสุดๆ แล้วเจ็บฟินมากๆเราชอบวันเล่นหลังด้วยเล่นแขนมากนะคะ
คือเรา
แล้วก็ต่อด้วยหน้าท้องนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จบแล้ว